สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียน Bankhaodaeng Rajubpatam ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาฟิซาสุริยะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาทิตยาสกุลาค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการปลูกผักสวนครัวในกระถางค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ความเป็นมาเพื่อให้รู้จักการวางแผนการปลูกผักสวนครัวในบริเวณที่มีพื้นที่จำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าและพอเพียงลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และสามารถพึ่งตนเองได้แม้ในเวลาที่ลำบากขาดแคลน เงื่อนไขความรู้ ต้องมีความรู้เรื่องการปลูกผักสวนครัว การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยวผลผลิต มีความรับผิดชอบ มีวินัยในการปลูกผักสวนครัว เงื่อนไขคุณธรรม ความประหยัด ความรับผิดชอบ ความตรงต่อเวลา ความมีระเบียบวินัย สามหลักการ พอประมาณ รู้จักการดูแลผักสวนครัวที่ปลูกในกระถาง เช่น การดูแลรดน้ำ ใส่ปุ๋ยเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ มีเหตุผล เพื่อการปลูกผักสวนครัวในกระถางอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนด และมีผักสวนครัวไว้รับประทาน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และรู้จักแบ่งปันให้คนอื่น หรือนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้แก่ครอบครัว มีภูมิคุ้มกันที่ดี ลดค่าใช้จ่าย มีความประหยัด และมีรายได้มาจุนเจือครอบครัว สี่มิติ หนึ่ง ด้านวัตถุ เกิดความประหยัดลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สอง ด้านสังคม สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข เพราะมีน้ำใจและรู้จักแบ่งปัน สาม ด้านสิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึก มีความรู้ และประสบการณ์ในการประกอบอาชีพ สี่ ด้านวัฒนธรรม เกิดค่านิยมในการประกอบอาชีพสุจริต และรู้จักประหยัดแบ่งปัน มีน้ำใจแก่คนอื่น